กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้พ้อกันวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 พี่น้อง มื้อนี้กะวันความหวังของพี่น้องหลายๆ คนพี่น้อง มื้อนี้ป้าหน่อยจะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรัง ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ราคาประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 พี่น้อง ไปรับชมรับฟังกัน จบ
พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พ่อหน่อยพาพี่น้องมาย่างชมข้าวเจ้านาปรัง นาแปลงนี้อยู่พื้นที่ตาอ่องพี่น้อง อ่างอำปึลพี่น้อง ติดกับอ่างอำปึล แถวนี้เพิ่นเฮ็ดนาปรังพี่น้อง นาแปลงนี้เพิ่นลงข้าวมะลิ กข 15 พี่น้อง นี่คาดการณ์ว่าจะเกี่ยวช่วงเมษานี่ละพี่น้อง ช่วงนี้ทางโรงสีเพิ่นยังบ่ทันเปิดข้าวเกี่ยวสด ข้าวนาปรังพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเพิ่นมีราคาทางสุรินทร์ก็จะมีราคาเป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวแห้ง อยู่โรงสีทางโซนจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ก็ราคาหน้าโรงสีเพิ่นรับซื้อที่กิโลกรัมละ 15 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง มาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ป้าหน่อยจะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรัง และก็ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 67/68 ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง มาเริ่มต้นกันที่ข้าวเปลือกเจ้านาปรัง ข้าวเกี่ยวสด มื้อนี้พี่น้อง ราคาแนวโน้ม ราคาล่าสุดวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 พี่น้อง ป้าหน่อยจะรายงานเป็นข้าวสดเด้อพี่น้อง เริ่มที่กรุงเทพมหานคร มื้อนี้ราคาอยู่ที่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน กาญจนบุรีราคารับซื้อ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน ส่วนฉะเชิงเทรามื้อนี้ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน ชัยนาทราคาอยู่ที่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตันพี่น้อง นครนายกมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน นครปฐมราคาอยู่ที่ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตันพี่น้อง ปทุมธานีมื้อนี้ราคากลางอยู่ที่ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน เพชรบุรี 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน ลพบุรีมื้อนี้ราคา 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน สิงห์บุรีราคาอยู่ที่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตันพี่น้อง สุพรรณบุรีมื้อนี้ 6,800 ถึง 200 บาทต่อตัน อยุธยามื้อนี้ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน ราชบุรีราคาอยู่ที่ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน กำแพงเพชรมื้อนี้ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อที่จังหวัดนครสวรรค์มื้อนี้ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน พิษณุโลก 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตันพี่น้อง อุตรดิตถ์มื้อนี้ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน ส่วนนครศรีธรรมราช 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตันพี่น้อง นี่เป็นข้าวเจ้านาปรัง ข้าวเกี่ยวสด ราคากลางจากข้อมูลโรงสีข้าวแห่งประเทศไทย และข้อมูลล่าสุดวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมพี่น้อง มาต่อกันเลยพี่น้อง ต่อกันที่ราคาข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 67/68 พี่น้อง ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้วันที่ 16 พี่น้อง ราคามื้อนี้พี่น้อง มาต่อที่บุรีรัมย์พี่น้อง ราคาอยู่ที่ 15,600 ถึง 16,200 บาทต่อตัน นครราชสีมามื้อนี้ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตันพี่น้อง ขอนแก่นมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 15,000 ถึง 16,300 บาทต่อตัน ส่วนยโสธรมื้อนี้อยู่ที่ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน อุดรธานีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 15,000 ถึง 15,500 บาทต่อตัน อุบลราชธานีมื้อนี้ 16,000 บาทต่อตัน ศรีสะเกษอยู่ที่ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน สุรินทร์มื้อนี้ราคากลาง 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน นี่เป็นข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ข้าวนาปี ข้าวหอมมะลิ ปี 67/68 พี่น้อง ส่วนโซนอุบลพี่น้อง ข้าวนาปรัง ข้าวเหนียว กข 6 นาปรังพี่น้อง ราคาข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้ราคาเพิ่นรับซื้ออยู่ที่ 7,000 ถึง 7,200 บาทต่อตัน โซนจังหวัดอุบลเด้อ ส่วนทางบ้านป้อหน่อยสุรินทร์เพิ่นเฮ็ดนาปรังแต่ข้าวเจ้า กข 15 พี่น้อง มากะนี่เป็นราคากลางข้อมูลมาฝากพี่ฝากน้อง นาแปลงนี่เป็นข้าวนาปรังอยู่ตำบลตาออง อยู่แถวอ่างอำปึลพี่น้อง กะถือว่าข้าวเพิ่นกะเฮ็ดข้าวได้งามอยู่ โซนสุรินทร์ก็ได้พี่น้อง แต่ราคาข้าว ราคาโรงสีรับซื้อข้าวนาปรัง ข้าวเกี่ยวสด โซนจังหวัดสุรินทร์ยังบ่ทันเปิดราคารับซื้อพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันเก็บเกี่ยวกันอยู่พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ป้อหน่อยก็เอาข้อมูลข่าวสารเรื่องราคากลางข้าวเปลือกมาฝากพี่ฝากน้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง ก็สามารถคอมเมนต์ราคาข้าวมา โซนจังหวัดบ้านพี่น้อง ข้าวเจ้านาปรังราคาเป็นจั่งใดพี่น้อง ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวกันหลายพื้นที่หลายๆ จังหวัด สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน สวัสดีครับ